สวัสดีครับ ผมนายรัตนชัย พิมสิม วันนี้จะมานำเสนอบทความทางเศรษฐศาสตร์นะครับ การวิเคราะห์เปรียบเทียบผลตอบแทนในการลงทุนคลังสินค้า ผู้เขียนวรุณทิพย์ ปรีดาวิจิตรกุล ปีที่เผยแพร่มิถุนายน พ.ศ. 2556 แหล่งที่มางานนิพนธ์ระดับปริญญาวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการจัดการการขนส่งและโลจิสติกส์ คณะโลจิสติกส์ มหาวิทยาลัยบูรพา วัตถุประสงค์ของโครงการ 1. เพื่อศึกษาเปรียบเทียบความคุ้มค่าในการลงทุนคลังสินค้า ในแต่ละรูปแบบการลงทุนคลังสินค้า 5 รูปแบบ 2. เพื่อวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงินสำหรับการลงทุนคลังสินค้า เพื่อใช้เป็นเกณฑ์การตัดสินใจว่าควรลงทุนหรือไม่ รายละเอียดโครงการลงทุน บทนำ กำหนดอายุโครงการไว้ 12 ปี ใช้ประโยชน์จากคลังสินค้าตลอด 12 ปี อัตราคิดลดใช้ 8.1% ต่อปี ตลอดอายุโครงการ เงินลงทุนเริ่มต้นสำหรับกรณีหนึ่งที่กล่าวคือ รูปแบบการลงทุนคลังสินค้าใหม่ มีประมาณ 300 ล้านบาท สมมติฐานเพิ่มเติม กำหนดให้มีรายได้จากการใช้พื้นที่ 3 ระดับคือ 100% 90% และ 80% ของพื้นที่ ขนาดพื้นที่ที่ศึกษา พื้นที่รวม 60,000 ตารางเมตร อาคารคลังสินค้า 52,000 ตารางเมตร บวกสำนักงาน 2,000 ตารางเมตร บวกที่จอดรถหรือบริเวณทั่วไป 6,000 ตารางเมตร การประมาณการด้านค่าใช้จ่ายและรายได้ มีการแบ่งปีและเพิ่มขึ้นตามสมมติฐาน เช่น ค่าแรง ค่าสาธารณูปโภค เพิ่มปีละ 10% ต่อปี วิเคราะห์การ ขออภัยครับ วิธีการวิเคราะห์ความคุ้มค่าที่บทความใช้ ผู้วิจัยใช้เครื่องมือทางการเงินหลายตัวเพื่อประเมินโครงการได้แก่ มูลค่าปัจจุบันสุทธิ อัตราผลตอบแทนภายใน ระยะเวลาคืนทุน ดัชนีผลตอบแทน อัตราส่วนผลประโยชน์ต่อต้นทุน วิเคราะห์ความอ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงของต้นทุน รายได้ อัตราคิดลด การคำนวณตัวชี้วัดสำคัญนะครับ NPV เป็นผลต่างระหว่างมูลค่าปัจจุบันของกระแสเงินสด กับมูลค่าปัจจุบันของต้นทุนลงทุน เริ่มต้นจากปี 0 ถึง N โดยใช้อัตราคิดลดและอายุโครงการ N ถ้า NPV มากกว่า 0 ถือว่าโครงการคุ้มค่า IRR นะครับ อัตราคิดลดที่ทำให้ NPV เท่ากับ 0 ถ้า IRR มากกว่าอัตราคิดลดที่ตั้งไว้ เท่ากับถือว่าโครงการคุ้มค่า ผลลัพธ์ตัวอย่างนะครับ กรณีรายได้ใช้พื้นที่ 100% อายุ 12 ปี อัตราคิดลด 8.1% จากตารางในบทที่ 4 รูปแบบที่ 1 NPV ประมาณ 427 ล้านบาท IRR ประมาณ 29% รูปแบบที่ 2 NPV ประมาณ 406 ล้านบาท IRR ประมาณ 28% รูปแบบที่ 3 NPV ประมาณ 80 ล้านบาท IRR ประมาณ 10% รูปแบบที่ 4 NPV ประมาณ 147.57 ล้านบาท IRR ประมาณ 84% รูปแบบที่ 5 NPV ประมาณ 129 ล้านบาท IRR ประมาณ 48% จากนั้นในกรณีที่รายได้ใช้พื้นที่ลดลง 90% หรือ 80% ผลลัพธ์จะลดลงตามลำดับ ผลการวิเคราะห์พบว่าเมื่อใช้อัตราคิดลด 8.1% ต่ออายุโครงการ 12 ปีสำหรับการลงทุนเริ่มต้น 300 ล้านบาท กรณีรายได้ใช้พื้นที่ 100% 90% และ 80% พบว่ารูปแบบที่ 4 เช่าคลังสินค้าสาธารณะแบบเช่าทั้งหมด มีความคุ้มค่ามากที่สุดในหลายกรณี ตามด้วยรูปแบบ 5 สรุปคือสำหรับธุรกิจคลังสินค้า การเลือกใช้บริการคลังสินค้าสาธารณะแบบเช่า รูปแบบที่ 4 อาจให้ผลตอบแทนทางการเงินที่ดีในเงื่อนไขที่ตั้งสมมติฐานไว้ และอาจจะเหมาะสมกว่าการลงทุนสร้างเองในหลายกรณี ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ